สรุปหลังเกมอาร์เซนอลจัดตัวเต็มสูบเพื่อแพ้คาบ้านบอร์นมัธ 1-2 แฟนปืนถึงกับต้องเอาตีนก่ายหน้าผากเลยครับเมื่อมิเกลอาร์เตต้าเลือกจัดผู้เล่นลงสนามเกือบครบทั้งหมดแต่กลับทำผลงานได้น่าผิดหวังเหลือเกินแพ้คาบ้านต่อบอร์นมัธแบบหมดรูปด้วยสกอร์ 1-2 ประเด็นหลังเกมจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ PR BigBag รส sour cream และหัวหอม
ข้อแรกจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแม้ว่าเกมนัดหน้าอาร์เซนอลจะต้องเจอศึกหนักมีคิวบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึก UCL แต่มิเกลอาร์เตต้าเลือกจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลงสนามเหลือเพียงมิเกลเมริโนไว้ที่มานั่งสำรองเพียงคนเดียวทั้งที่ในพรีเมียร์ลีกก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วไม่ทราบว่าอาร์เตต้าต้องการให้นักเตะเรียกจังหวะและความมั่นใจกลับคืนมาหรือเปล่าหรือเป็นการการันตีตำแหน่ง top four ตั้งแต่นัดนี้แต่เมื่อผลงานออกมาเป็นแบบนี้ไม่ว่าตัวเลือกไหนก็ไม่ดีทั้งนั้นเพราะนอกจากนักเตะจะไม่ได้พักแล้วดันทะลึ่งแพ้คาบ้านแถมนักเตะยังเสียความมั่นใจเพิ่มขึ้นไปอีกหากลองมองที่ทีมต้องเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศในกลางสัปดาห์ทุกทีมต่างเลือก rotation ผู้เล่นกันทั้งนั้นเปแอสเชได้แชมป์ไปแล้วไม่ได้ส่งผู้เล่นตัวจริงลงเลยแม้แต่คนเดียวอินเตอร์มิลานยังมีลุ้นแชมป์เกาโชเซเรียอาส่งตัวจริงลง1คนบาร์เซโลนายังลุ้นแชมป์ลาลิก้าสเปนส่งตัวจริงลง1คนแต่อาร์เซนอลที่ไม่ได้ลุ้นแชมป์ลีกแล้วกลับส่งตัวจริงลงสนามถึง9คนเลยทีเดียวประเด็นข้อต่อมามาตินโอเดการ์ดฟอร์มตกแบบน่าใจหายต้องบอกว่าตั้งแต่หายเจ็บกลับมาฟอร์มของโอเดการ์ดก็ไม่เคยอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอีกเลยแม้ว่าเกมนี้จะมี1แอสซิสต์แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าผิดหวังการตัดสินใจของโอเดการ์ดวันนี้ดูผิดไปหมดจ่ายผิดจ่ายถูกจังหวะที่ควรจ่ายบอลขึ้นหน้าแต่พี่แกเลือกที่จะคืนหลังซะอย่างนั้นแถมยังเล่นมากจังหวะอีกต่างหากจับบอลลั่นก็มีให้เห็นแทบทุกนัดมีจังหวะหนึ่งของเกมช่วงครึ่งหลังประมาณนาทีที่60โอเดการ์ดได้บอลในพื้นที่ half space โดยที่ไม่มีผู้เล่นของบอร์นมัธอยู่ใกล้ๆเขามีทางเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นการจ่ายซ้ายหรือจ่ายขวาหรือเลือกที่จะยิงเองก็ได้แต่โอเดการ์ดเลือกเล่นมากจังหวะสุดท้ายก็สะดุดบอลล้มลงไปซึ่งเป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าโอเดการ์ดเสียความมั่นใจอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเรื่องของการทำประตูตลอดการเล่น 45 นัดรวมทุกรายการเขายิงได้เพียง 5 ประตูเท่านั้นประเด็นข้อต่อมาเดคเคนไรส์ฉลองเกมที่ 100 กับอาร์เซนอลหากจะมองข้อดีในเกมวันนี้การได้เห็นประตูของเดคเคนไรส์น่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องเดียวที่ทำให้แฟนบอลเดอะกูเนอร์สพอจะมีรอยยิ้มอยู่บ้างเพราะประตูของไรส์เป็นการฉลองการลงเล่นนัดที่ 100 รวมทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลเมื่อปีก่อนนอกจากนั้นออปชั่นการเล่นของไรส์แทบจะยกระดับทุกๆครึ่งซีซั่นเลยก็ว่าได้จากตำแหน่งเบอร์ 6 สู่มิดฟิลด์หมายเลข 8 แบบเต็มตัวกลายเป็นทีเด็ดเล่นลูก set piece ของทีมทั้งลูกเตะมุมและฟรีคิกเรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องต้มยำจริงๆประเด็นข้อสุดท้ายไม่การันตีตำแหน่งรองแชมป์ ส่วนเกมนัดหน้าอาร์เซนอลมีคิวบุกไปเยือนเปแอสเชด้วยความมั่นใจที่น้อยนิดไม่ชนะมา 3 เกมติดต่อกันทุกรายการแถมในช่วงสุดสัปดาห์ต้องยกพลบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่เพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบสดๆร้อนๆแน่นอนว่าเกมวันนั้นอาร์เนอร์ชล็อตจัดชุดใหญ่เต็มกราฟแน่ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะบุกไปคว้า 3 แต้มที่แอนฟิลด์ส่วนเกมต่อไปต้องเจอนิวคาสเซิลทีมแพ้ทางของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้เพราะตลอด 3 เกมที่เจอกันพลพรรคปืนใหญ่ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแถมยังแพ้ทั้ง 3 เกมหากอาร์เซนอลไม่มีแต้มในอีก 2 เกมต่อจากนี้ในพรีเมียร์ลีกพวกเขาอาจไม่การันตีตำแหน่งรองแชมป์ก็เป็นได้ทิศทางของทัพปืนใหญ่หลังจากนี้จะเป็นยังไงต้องติดตามรอดูกันต่อไปครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ PR BigBag รส sour cream และหัวหอม